เจอแบบนี้กรี๊ดดังๆเลยค่ะ ยัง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 ติดคลองสองด้าน ติดถนนสามด้าน ถูกมากแม่ ทุกคนเชื่อหรือไม่คะสวยขนาดนี้ขายเพียงราคาตารางวาละ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกคนมาชมนะคะ ที่ดินสวยที่ดินราคาถูกถูกที่สุดในแถวนี้เลย ไม่มีใครเขาขายในราคานี้แล้วนะคะ นั่นก็คืออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งที่ดินทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะแบ่งกันเป็นสองแปลงนะคะ ต้นคลิปนะคะโอบอกทุกคนว่าติดคลองสองด้านติดถนนสามด้าน นั่นคือของแท้ของจริงเลยเป็นยังไงเดี๋ยว ทุกคนชมคลิปนี้จนจบแล้วจะรู้ว่าที่ดินแปลงนี้สุดว้าวและว้าวสุดขนาดไหนนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ แบ่งเป็นสองแปลงคือเดิมเลยนะคะ เป็นแปลงเดียวกันยาวๆเลย จะเรียกว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ คือคนโบราณมักจะเรียกว่าที่ดินแปลงนี้นาเส้นนี้นะคะหนึ่งเส้นนั่นแหละค่ะของเราอยู่หนึ่งเส้น แต่ว่าเมื่ออดีตเป็นหนึ่งเส้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าด้วยปัจจุบันที่มีความเจริญนะคะ เข้ามาขยายตัวเมืองเข้ามานะคะ ก็เลยทำให้ที่ดินของเราเนี่ยกลายเป็นสองแปลงทันทีนะคะ นั่นก็คือจะมีถนนผ่านกลางนะคะ แล้วก็จะมีถนนด้านท้ายแปลงหัวแปลง แล้วก็จะมีคลองหัวแปลงท้ายแปลงนะคะ ซึ่งทำให้ที่ดินของเราเนี่ยเป็นรูปแปลงที่แบ่งแยกเป็นสองแปลงที่สวยงามแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่โออยากจะบอกทุกคนคือห้ามช้านะ ถ้าช้าเนี่ยคงจะไม่ทันแน่นอนนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้แบ่งเป็นสองแปลงแปลงที่หนึ่งนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะคะ แปลงที่สองก็คือเนื้อที่นะคะ สิบเจ็ดไร่สองงาน สี่สิบสามจุดห้า ตารางวาค่ะ ทั้งสองแปลงนะคะ รวมกันเป็นเนื้อที่นะคะ สิบเก้าไร่หนึ่งงาน แปดสิบห้า ตารางวานะคะ ราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอน รวมภาษี รวมให้ทุกอย่างเลย พูดง่ายๆ จ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องเลยค่ะ ถ้าเราจะหารเฉลี่ยแล้วนะคะ ตกตารางวาละเพียงแค่เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลศรีษะกระบือค่ะ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ การเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากตัวอำเภอนะคะ องครักษ์หรือว่าสี่แยกองครักษ์ ตลาดโลตัสนะคะ ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรเอง ท่านใดสนใจนะคะ เพื่อซื้อไว้อยู่อาศัยเอง หรือว่าจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร หรือแม้กระทั่งเราจะซื้อไว้ทำโครงการจัดสรรก็เหมาะมากๆเลย สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมตามมาชมเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะ ที่ดินทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะคำว่าติดคลองสองด้านติดถนนสามด้านเป็นยังไงมาเราจะเริ่มตั้งแต่ถนนด้านที่หนึ่งและคลองด้านที่หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้ออกมายืนอยู่เอาจริงๆก็คือหน้าบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่ามันจะสะดวกที่เราจะเดินนะคะ หรือว่าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ นี่เลย เริ่มจากคลองก่อนเลยเนาะ แปลงที่หนึ่งเนี่ยเนื้อที่นะคะหนึ่งไร่สามงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะคะ เกือบเกือบสองไร่ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่สวยมากๆ เจ้าของนะคะขายแบบเหมาๆไปเลยนะคะ ยกแปลงเลยในราคาไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาท นะคะ เหมายกแปลงทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่ นะคะ นี่คือเป็นชุมชนคลอง ยี่สิบสาม นะคะ ตำบลศรีสะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามคลองด้วยนะคะ เป็นที่ดินที่เหมาะกับการพักอาศัยส่วนหนึ่งนะคะ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซื้อไว้เพื่อจะทำที่ดินจัดสรรที่ดินแบ่งขายก็เหมาะมากๆเลยนะคะ หรือจะทำเป็นคาเฟ่นะคะ แนวร้านอาหารก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะคะ นี่คือจะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรานะ ใครที่จะมาดูที่ดินตรงนี้ก็คือนี่เลยค่ะ เราจะต้องมีเพื่อนบ้านติดกันนะแบบนี้นะ ให้ดูตัวอย่างนะคะ ของเพื่อนบ้านไม่ได้ขายนะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ติดถนนคอนกรีตด้านที่หนึ่งก่อนนะ และจะมีด้านที่สอง ด้านที่สาม เดี๋ยวพาไปดูนะคะนี่ ติดคลองคืออยู่ตรงนี้เนาะที่โอพาดูแล้วนะคะ ริมคลองนะคะยังมีที่งอกที่เกิดนะคะ นั่นแปลว่าเราก็ยังสามารถทำประโยชน์ได้ ไม่ว่าจะสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้าง แต่ว่าถ้าเป็นที่หลวงที่งอกนะคะ โอไม่แนะนำนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสร้างแบบถาวร โอแนะนำให้สร้างแบบสามารถรื้อได้ จะได้ไม่เสียผลประโยชน์สำหรับเรานะคะ มีมะพร้าว มีต้นขี้เหล็กเต็มไปหมดเลย นี่คืออยู่หน้าที่ของเรานะคะ มีถนนขั้นนะคะ เดิมเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้คือเป็นที่ดินที่คลองชนคลองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวยาวๆเลย แต่เมื่อความเจริญเข้ามานะคะ ก็ทำให้ที่ดินของเรามีถนนตัดผ่านเส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สอง ก็คือจะผ่านระหว่างแปลงใหญ่กับแปลงเล็กเนาะ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็รวมถึงด้านท้ายที่ชาวบ้านส่วนใหญ่สัญจรไปมากันนะคะ เลยทำให้ที่ดินของเรามีติดถนนถึงสามด้านเลยนะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมาก เอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราจะซื้อกันที่ดินแปลงแบบนี้ราคาอย่างนี้มันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยตรงนี้เราขายเหมาๆไปเลย ก็เลยเหมือนแถมๆกันไป ยกกันไปนะคะนี่ สามารถขับรถวนออกได้หลายเส้นทางมากๆเลยนะ การเดินทางนั้นก็สะดวกสบายเช่นกันนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะชมในที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา แล้วก็จะทะลุไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงที่เนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่กว่านะคะ เป็นแปลงที่สอง สำหรับแปลงนี้นะคะ มีการถมดินไว้แล้วครึ่งหนึ่ง ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ มีต้นอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีมะม่วงกล้วยนะคะ ก็คือจะเป็นผลไม้พื้นเมืองผลไม้ หลักๆของชาวบ้านที่ส่วนใหญ่จะปลูกกันนะคะ นี่คือพื้นที่หนึ่งไร่สามงานหรือเกือบๆสองไร่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะมีต้นมะม่วงเยอะมาก มีต้นสะเดา มีต้นขี้เหล็กนะคะ สะเดาขี้เหล็ก คือพวกนี้มันเป็นผลไม้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ พืชผัก ที่ อ่า เราใช้ในชีวิตประจำวันที่เรารับประทานกันอยู่แล้วนะคะ มีเสาเขตหลักเขต แนวเขตนะคะ ชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนที่เราสร้างบ้านนะคะ ลงสิ่งปลูกสร้างได้เลย มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังนะคะนี่ เห็นไหม มีการล้อมรั้วไว้แล้วนะคะ บางส่วนนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ที่ดิน สิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน รวมสองแปลงนะ ห้าสิบแปด ตารางวา เราล้อมรั้วทั้งหมดเนี่ยคงจะหมดงบประมาณนะคะ แพงกว่าค่าที่ดินแหละตอนนี้นะคะ เจ้าของเองนะคะ ตั้งใจที่จะขายในราคานะคะ ไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น บาท ณ ตอนนี้นะคะ มาเจอโอแล้วเราก็มาคุยกันนะคะ แล้วก็มีลูกค้าของโอที่อยากได้นะคะ เยอะมากๆ ในราคางบประมาณที่ไม่เกินนะคะ ประมาณนี้ ก็คือเจ้าของบอกว่าเอาอย่างนี้สำหรับลูกค้าโอนะคะ ก็ลดราคาลงมาให้ดูแบบว่ามีความเหมาะสม มีความอยากได้ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วที่ดินของเรานะคะ มีข้อเสียอยู่นิดนึงคือน่าจะแคบนะคะ แต่นอกนั้นคือเป็นข้อดีทั้งหมดเลยนะ ข้อดีมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว สอง อยู่ในชุมชนนะคะ สาม ล้อมไปด้วยความเจริญมากมาย สี่ สาธารณูปโภคคมนาคมทุกอย่างครบผ่านหน้าแปลงแล้ว และมีความเจริญความข้อดีเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะคะ นี่คืออยู่ในตำแหน่งแปลง หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวาอยู่นะทุกคน อ่ะ ก็คือส่วนหนึ่งจะเป็นนานะคะ ถ้าใครที่ซื้อแล้วนะคะ โซนนี้เก็บไว้ เดี๋ยวติดถนนตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูถนนด้านที่สองนะคะ โอแพลนกล้องให้ทุกคนดูก่อนนะ ก่อนที่โอจะไปจุดอื่นๆต่อนะคะ นี่เลย ส่วนนี้คือเป็นส่วนที่โอเดินมาเมื่อกี้นะคะ เห็นไหม ดงกล้วยนะคะ มีต้นกล้วยเยอะมากๆเลย ทุกคนดูดิ บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อใครที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะขาดแคลนเรื่องของ ผลผลิตไหมไม่นะคะ หนึ่งเลยเราได้กล้วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีผักพืชผักสวนครัว พืชผักที่ทานได้อีกเยอะแยะมากมาย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ถนนด้านที่สองเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงถนนด้านที่สามและคลองอีกคลองหนึ่งนะคะ ติดคลองทั้งหมดสองด้านนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอจะพาทุกคนไปชมถนนด้านที่สองนะคะ โดยเราจะเดินนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นรถขนาดเล็กนะคะ มอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถเก๋งเล็กๆนะคะ เราก็สามารถที่จะขับรถนะคะ ทะลุกันได้ หัวไร่ไปนานะคะ เพราะว่าเรามีคันกว้างอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าน้ำอันนี้น่าจะไม่ใช่ของเจ้าของนะ เพราะว่าเท่าที่เราสังเกตจากแนวเขตตรงนี้นะคะ มันจะมีเสาคอนกรีตปักอยู่นะคะ ซึ่งแนวแนวคลองเนี่ยจะอยู่นอกที่ของเรานะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ หน้ากว้างติดถนน ประมาณนะคะ ยี่สิบ เมตร นั่นแหละค่ะ คือข้อเสียมีข้อเดียว แต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับเรื่องราคาไร่ละนะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลย เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษี คือรวมให้ทุกอย่างเลยทุกคนจ๋า ที่ดินจังหวัดนครนายกราคาแบบนี้ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะคะ ค่อนข้างจะหายากเต็มทีแล้วนะคะ นี่คือถนนนะคะ ลาดยาง ถนนหลวง นี่เลยเห็นไหม มีรถสัญจรไปมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไหนๆโอมาแล้วใกล้จะถึงถนนแล้วเดี๋ยวแพลนกล้องให้ทุกคนดูก่อนนะ ทางที่โอเดินนะคะ มา ส่วนใหญ่นะคะ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะทำนา อาชีพของชาวบ้านมีทำนานะคะ บ่อเลี้ยงกุ้ง บ่อเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ ขาย ไม่ว่าจะเป็นต้นไทรเกาหลี พวกเพาะชำต่างๆเนาะนี่ เพราะว่าใกล้แหล่งน้ำนะคะนี่ ที่ดินแปลงเล็กนี้นะคะ หันหน้าไปทางคลองฝั่งนู้นคือทิศเหนือนะคะ ถ้าหันหน้ามาทางถนนลาดยางตรงนี้คือทิศใต้นะคะ ของเราเป็นสองแปลงนะคะ สองแปลงเราขายควบเลยเหมาเลยนะ เอาจริงๆแปลงเดียวก็ราคาก็เกือบเกือบสองล้านแล้วนะคะ แต่วันนี้เราอยากให้ลูกค้านะคะ ซื้อในราคาที่แบบว่าราคามิตรภาพราคาน่ารักนะคะ รถสัญจรไปมาเยอะมากๆเลย ตอนนี้เรามาเดินนะคะ หรือว่ามายืนอยู่ข้างๆถนนหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีรถมานะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมที่ดินแบบเต็มๆเลยนะคะนี่ ถนนลาดยางอันนี้นะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ ทั้งสองแปลงเดิมอย่างที่บอกเนาะเป็นแปลงเดียวกันนะคะ แปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่หนึ่งแล้วกันเนาะเนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะคะ ข้ามไปสมัยก่อนแปลงเดียวกัน แต่ตอนนี้คือถนนตัดผ่านก็เลยแบ่งแยกเป็นสองแปลงสองฝั่งนะคะนี่อย่างฝั่งนี้นะคะก็เป็นฝั่งที่อ่าเนื้อที่นะคะ แปลงที่สองนะเนื้อที่สิบเจ็ดไร่สองงาน สี่สิบสามจุดห้า ตารางวา มีเสาเขตเนี่ยค่ะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เราจะตรงไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ก็จะไปถึงเลียบคลองเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ใครที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ จุดสังเกตของเรานะคะ หน้าที่ดินเราจะมีต้นไม้สักทองอยู่หกต้นนะคะ ฝั่งละสามต้นแบ่งเป็นสองฝั่งถนนนะคะนี่สามต้นนะคะ ก็คือสามต้นนี้นะคะ ด้านหน้าจะมีบ่อกลมๆอยู่หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีไม้สักทองอีกสามต้นนะคะ แล้วก็ตรงยาวไปชนถนนชนคลองฝั่งนู้นนะคะนี่ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะถือว่าเป็นการเดินทางที่แบบว่าสะดวกสบายนะคะล้อมไปด้วยความเจริญแถวนี้ส่วนใหญ่แล้วนะคะเมื่อสมัยก่อนนะโออาจจะยังไม่เกิดก็ได้โอยังเด็กอยู่นะ เป็นอ่าเขาเรียกอะไรแถวนี้คือจะเป็นโครงการจัดสรร สมัยก่อนนะและคนมาซื้อกันเยอะมากๆแต่ก็คือส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือเป็นโครงการที่ล้างมานานแต่ตอนนี้ช่วงนี้เริ่มนะคะขยับขยายพัฒนาแล้วจุดสังเกตนะคะถ้าเราจะมาดูที่ดิน จี พี เอส พามานะคะ นี่ค่ะจะมีบ้านสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะมีนาอีกเส้นหนึ่งข้ามมานะคะข้ามมา ข้ามมาจากบ้านนะคะ ติดกับนาเส้นใหญ่ตรงนี้ก็คือจะเป็นของเรานะคะต่อจากนี้ก็คือจะเป็นเส้นเล็กๆๆๆเท่ากันหมดเลยนะคะนี่ ที่ดินทั้งหมดก็คือเนื้อที่รวมกันนะคะสิบเก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวาการเดินทางตรงนี้นะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะด้านหน้านะคะเราจะไปถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยห่างจากตรงนี้เพียงแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นเองที่ดินแปลงนี้นะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกเนี่ยประมาณนะ สามจุดสอง กิโลเมตรหรือว่าใครที่จะมาจากแยกองครักษ์มาถึงตรงนี้ก็ประมาณสิบแปดกิโลเมตรนะคะโรงเรียนบ้านคลองยี่สิบสามนะคะห่างจากตรงนี้ สี่จุดสอง กิโลเมตรค่ะทุกคน องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะศีรษะกระบือ ก็จะห่างจากตรงนี้ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองยี่สิบสามนะคะอยู่ฝั่งเหนือห่างกันประมาณนะคะ สี่จุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะโรงพยาบาลองครักษ์นะคะห่างจากตรงนี้ สิบแปด กิโลเมตรคือพูดง่ายๆถ้าเราจะไปองครักษ์ก็จะห่างกันประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะคะถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักนะคะชาวบ้านจะสัญจรไปมากันเยอะมากๆเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะด้านท้ายจะมีถนนสาธารณะนะคะติดอีกด้านหนึ่งแล้วก็รวมถึงนะคะจะมีคลองส่งน้ำมีชาวบ้านนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันนะคะลักษณะที่ดินโดยรวมตรงนี้เป็นยังไงเนาะแต่ที่แน่ๆคือที่ดินแปลงนี้นะคะตรงนี้คือ นี่เลย เป็นนาหน้ากว้างประมาณยี่สิบเมตรนะคะตรงนี้คือเราจะหันหน้ามาทางทิศเหนือเนาะอยู่ตรงนี้นะคะส่วนด้านท้ายคือจะเป็นทิศใต้นะคะ โอเคค่ะสนใจนะคะรีบมาดูรีบมาจองเลยตอนนี้มีเพียงนะคะแปลงเดียวราคาไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะรวมทั้งแปลงเลยนะคะราคาเหมายกแปลงคือ ห้าล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะพิกัดตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปชมท้ายแปลงดีกว่าไปกันเลยทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอมาอยู่ด้านท้ายของแปลงใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะพาทุกคนนะคะมาชมหลายๆบรรยากาศหลายๆมุมของที่ดินแปลงนี้เอาจริงๆแล้วเป็นที่ดินที่ถือว่าสวยมากๆเลยนะเทียบกับราคาคือน่าซื้อเก็บไว้จริงๆนะในราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาท นะคะราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยนะคะนี่คือท้ายแปลงตอนนี้ถ้าเราจะดูไปไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ตรงกลางหรือว่าท้ายเราก็จะมองเห็นแต่เป็นทุ่งนาเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะทุกๆด้านก็คือว่า ระหว่างทางที่เราจะขับรถมาจากด้านหน้าเนาะเราก็จะเห็นเป็นคันนาที่กว้างๆจริงๆแล้วถ้าเป็นรถเก๋งคันเล็กๆสามารถขับรถเลียบถนนเลียบคลองในที่ของเราได้นะคะแล้วก็ที่ไม่เหมือนกันคือนี่คือถนนเลียบคลองด้านท้ายแปลงซึ่งจะหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็จะมีคลองส่งน้ำที่ส่งน้ำไปยังนะคะ นาชาวบ้านหรือว่านาพื้นที่แถวนี้ทั้งหมดเลยจะมีคลองเท่ากับว่าที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะเนื้อที่สิบเก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวานะรวมกันสองโฉนดรวมกันสองแปลงนะคะซึ่งเป็นแปลงที่ติดถนนสองด้านแล้วก็ติดคลองหนึ่งด้านเป็นแปลงเล็กนะคะเนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางวาแล้วก็แปลงใหญ่ที่โอยืนอยู่ตรงนี้คือแปลงสุดท้ายแปลงใหญ่แปลงท้ายแปลงเลยเนาะเนื้อที่สิบเจ็ดไร่สองงาน สี่สิบสามจุดห้า ตารางวานะคะรวมกันทั้งสองแปลงเจ้าของขายยกขายเหมาเลยนะก็คือสิบเก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวานี่เลย อ่ะโอให้ชมลักษณะของอ่า ความเป็นนาแล้วก็คันนาที่เราสามารถขับรถมาได้แต่ว่ามันก็ รถใหญ่น่าจะลำบากนิดหนึ่งนะคะระหว่างทางนะคะก็จะมีเสาปูนนะคะเป็นหลักเขตแนวเขตปักๆอยู่นะคะแต่ว่าเรามองด้วยผ่านกล้องอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าสนใจจริงๆก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดูนะคะด้านท้ายแปลงเลยท้ายสุดสุดท้ายนะคะตรงนี้จะมีหลักเขตนะคะนี่เห็นไหมคะเสาปูนอันนี้คืออยู่ในแนวที่ของเรานะคะลักษณะรูปแปลงคือแปลงใหญ่นะหน้ากว้างติดถนนหัวท้ายก็คือประมาณยี่สิบเมตรนะคะและความลึกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะลำรางแต่อันนี้ไม่ใช่ของเราแล้วนะเป็นของเพื่อนบ้านที่ส่งน้ำนะคะ เข้านาตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรวมของแปลงใหญ่แปลงสุดท้ายแล้วก็จะเป็น ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนเลียบคลองซึ่งเป็นถนนสาธารณะที่เราขับรถเข้ามาจากถนนที่เป็นสาธารณะคือจริงๆมันจะวนกันได้นะคะทุกด้านเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะไม่เหมือนกันคือถนนนะคะแต่ละด้านที่ติดกับที่ของเราแล้วก็รวมถึงคลองนะคะนี่เห็นไหม นี่คือคลองสาธารณประโยชน์ที่ดินทุกแปลงก็จะมีการเว้นระยะ ห่างกันอยู่แล้วนะเอาจริงๆแล้วตรงนี้คลองยี่สิบสามเนี่ยจะมี ชุมชนนะคะเยอะมากนะคะตรงนี้ไม่รู้มองเห็นกันไหมนี่อยู่ตรงนี้อีกชุมชนหนึ่งนะคะ มีเพื่อนบ้านเยอะนะคะฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ จะมีชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะก็จะอยู่กันเป็นประจำตรงนี้ อาชีพของชาวบ้านแถวนี้นะคะนอกจากทำนาก็จะมีบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะแล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเพาะชำต้นไม้ปลูกต้นไม้นะคะขายกันนะคะนี่ แถวนี้ต้นไม้ที่เขาปลูกขายกันน่าจะเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ เพราะว่าโอดขับรถผ่านมาระหว่างทางเนี่ยโอเห็นเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเราจะมองไปทางซ้ายขวาทั้งหมดก็คือจะเป็น ทุ่งนาทั้งหมดเลยเห็นไหม อ่ะโอเคค่ะ การพาชมที่ดินทั้งหมดทั้งสองแปลงตรงนี้นะคะ เนื้อที่ สิบเก้า ไร่หนึ่งงาน แปดสิบห้า ตารางวาก็จะประมาณตามนี้เลยนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลศรีษะกระบือนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกการเดินทางสะดวกสบายไฟฟ้าประปาเข้าถึงนะคะ สาธารณูปโภคครบทุกด้านเลยนะคะ การพาชมในวันนี้ประมาณตามนี้เลยลาไปก่อนค่ะ โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ